ระวังจะถึงคิวคนไทย กฎหมายฮ่องกงคือแรงมากค่ะทุกคน เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม กรมตรวจคนเข้าเมืองประกาศว่า เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นสถานที่ 66 แห่งในฮ่องกง รวมถึงร้านอาหาร โรงแรม และบาร์ ได้จับกุมแรงงานผิดกฎหมายรวมทั้งหมด 18 คน ส่วนใหญ่มาจากอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ โดยค่าจ้างของพวกเขาอยู่ในช่วงหลายสิบดอลลาร์ฮ่องกงต่อชั่วโมงเลยค่ะ ไปจนถึง 200 ถึง 500 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อวัน ผู้ที่มาทำงานในฮ่องกงด้วยเอกสารวีซ่าผู้ช่วยแม่บ้าน หรือพ่อครัว กุ๊ก แต่แอบไปทำงานอื่น เช่น เซ้งกิจ ล้างจาน ร้านอาหาร หรือโรงแรม เกสต์เฮาส์ งานพวกนี้คือผิดกฎหมาย ผิดประเภทวีซ่านะคะทุกคน ID ผู้มาวีซ่าทำงาน คือบัตรฮ่องกงชั่วคราว ซึ่งต้องทำงานในสถานที่ระบุในสัญญาเท่านั้น ดังนั้นเถ้าแก่หรือบริษัทอื่นจะรับไปทำงานนอกไม่ได้ค่ะ และไม่ใช่ว่าแค่คนที่ไปทำจะโดนคดีคนเดียวเท่านั้น แต่โทษจะกระจายไปถึงคนที่มารับทำงาน คนคุมงาน รวมไปถึงเลขาและตัวเถ้าแก่ใหญ่ CEO ด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลคือโดนคดีทั้งบริษัท คนที่มาวีซ่าทำงานผู้ช่วยแม่บ้าน หรือกุ๊กก็ต้องทำในที่ที่ระบุในสัญญาเท่านั้น แอบไปรับจ็อบที่อื่นคือผิดเงื่อนไขจ้า